สลับไปดูเรื่องของความเคลื่อนไหวของทางด้านกลุ่มฮามาสกันบ้างนะคะที่ออกมาประกาศเลยค่ะว่าจะไม่ขอเข้าร่วมการเจรจาหยุดยิงที่จะมีกำหนดขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะโดยมีการเรียกร้องให้ชาติตัวกลางที่ออกมาแสดงก่อนหน้านี้นะคะว่าเป็นกลางได้มีความยึดมั่นในข้อเสนอที่ได้เคยยื่นพิจารณาในช่วงเดือนก่อนหน้านี้แล้วในขณะที่ก็มีความเคลื่อนไหวจากทางสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าทางสหรัฐได้ส่งเรือดำน้ำติดขีปนาวุธไปประจำการอยู่ในพื้นที่ของตะวันออกกลางซึ่งแน่นอนค่ะว่าพื้นที่นี้กำลังมีความขัดแย้งระหว่างอิหร่านแล้วก็อิสราเอลอยู่ค่ะ แถลงการจากแกนนำฮามาสได้เรียกร้องให้สหรัฐอียิปต์แล้วก็กาตาร์ซึ่งเป็นตัวกลางในการผลักดันข้อตกลงหยุดยิงแสดงให้เห็นว่าเงื่อนไขที่เสนอไปเมื่อเดือนที่แล้วสามารถนำไปใช้ได้จริงแทนที่จะมีการจัดการพูดคุยอีกหลายรอบหรือว่ามีการเสนอเงื่อนไขใหม่ๆซึ่งก็เปิดทางให้ทางอิสราเอลนั้นยังคงโจมตีฉนวนกาซาต่อไปแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะคะตัวแทนมีการพูดคุยกันของทางอียิปต์แล้วก็กาตาร์ได้แจ้งต่อทางรัฐบาลอิสราเอลว่านายยายาซินวาซึ่งเป็นผู้นำทางด้านฝ่ายการเมืองของกลุ่มฮามาสคนใหม่ต้องการทำข้อตกลงหยุดยิง แต่ด้านนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำของอิสราเอลยังไม่แสดงท่าทีตอบรับที่ชัดเจนโดยมีอุปสรรคสำคัญก็คือยังคงเป็นสมาชิกคณะรัฐมนตรีจากกลุ่มพรรคขวาจัดที่เข้ามาคัดค้านข้อเสนอให้พักการสู้รบเพื่อแลกเปลี่ยนตัวประกันค่ะ พลเรือตรีดานิเอล ฮาการีกองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือว่า ไอ ดี เอฟ ออกมาระบุนะคะว่ากองทัพและหน่วยความมั่นคงอิสราเอลยังคงติดตามแล้วก็ประเมินสถานการณ์ในตะวันออกกลางโดยเฉพาะความเคลื่อนไหวของอิหร่านแล้วก็กลุ่มฮิสบอลเลาะห์ซึ่งมีที่มั่นทางตอนใต้ของทางเลบานอนค่ะ โดยทางด้านพลเรือตรีฮักรียังย้ำด้วยนะคะขณะนี้ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนคำแนะนำต่อพลเรือนแต่กำลังพลในสังกัด ไอ ดี เอฟ ได้เตรียมความพร้อมในระดับสูงขณะเดียวกันกระทรวงกลาโหมสหรัฐออกแถลงการว่าพลเอกลอยออสตินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีคำสั่งส่งเรือดำน้ำติดตั้งขีปนาวุธนำวิถี ยู เอส เอส Georgia เข้าไปประจำการในภูมิภาคตะวันออกกลางโดยก่อนหน้านี้นะคะเรือดำน้ำลำดังกล่าวนี้อยู่ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมแต่แถลงการครั้งนี้นับเป็นการประกาศต่อสาธารณะแบบที่ไม่พบเห็นบ่อยนักเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของเรือดำน้ำกองทัพสหรัฐค่ะ